รายการนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับแฟนๆ หน้าจอช่อง T Sports เจ็ด ตัวจริงเรื่องกีฬา นอกเหนือจากกีฬาตรงนี้แล้ว เรายังมีเรื่องราวของท่องเที่ยววัฒนธรรม และการทำมาหากินปากท้องของชาวบ้านด้วยนะครับ วันนี้ไปติดตามเรื่องดีๆขององค์กรที่จะทำเพื่อคนรุ่นลูกรุ่นหลานกันครับ
สมาคมชาวปักใต้จะมีการจัดมวยมหากุศลโดยสมาคมชาวปักใต้นะครับเดี๋ยวสักครู่เนี่ยก็จะมีงานแถลงข่าวนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้มากมายนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ
วันนี้ประเพณีวัฒนธรรมนะครับเขาก่อร่างสร้างตัวเนี่ยสมาคมแห่งนี้มาก็เพื่อจะให้คนใต้เราเนี่ยเดินทางมากรุงเทพได้มีที่พักนะได้มีที่หลับนอนผมเองนะครับก็รับช่วงต่อนะฮะจากบรรพบุรุษหลายๆช่วงนะผ่านมาทางท่านพลเอกสุนทรซ้ายขวัญนะครับเราต้องทำสถานที่เราให้เป็นสัญลักษณ์นะเป็นที่สำหรับคนใต้สามารถพักสามารถแวะมาได้สามารถเป็นที่นอนได้นะครับวันนี้เราจะต้องดูแล ลูกหลานดูแลเรื่องการศึกษา คนใต้เนี่ยมีสโลแกนว่าคนใต้เราไม่ทิ้งกันนะครับนะก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการจัดกิจกรรมแล้วก็ทุกท่านที่มาร่วม งานเปิดพิธีในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับ
โม่ตายเราก็มาช่วยกับเพื่อสมาคมเราครับเพื่อพี่น้องชาวใต้มีอุทกภัยอุบัติภัยต่างสมาคมชาวใต้ไปหมดครับเหนืออีสานเราก็ไปต่างประเทศก็มีสมาคมชาวใต้สมาคมชาวปากใต้เยอะแยะเพราะฉะนั้นบอกว่าคนใต้เราไม่ทิ้งกันนะครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่ได้มาร่วมกันครั้งนี้และ ขอให้มาช่วยกันนะครับขอบคุณครับ
บรรพบุรุษสร้างให้นะครับอย่างถาวรมั่นคงนะครับพวกเราคนรุ่นใหม่นะครับจะต้องดูแลรักษาไว้ให้ทันสมัยทันยุคทันสมัยนะครับจึงมีตามการแข่งขันมวยศึกมหากุศลในครั้งนี้นะครับ ในส่วนเลขานุการนะครับผมร้อยตำรวจโทอำนวยชุมจินดานะครับเลขานุการนะครับพร้อมด้วย คุณคุณธนกฤษเลิศไกรภาเลิศไกรพัฒนภาเลขาธิการแล้วก็พี่สุยันรัตนบุรีผู้ช่วยเลขาธิการนะครับเราได้แบ่งหน้าที่นะครับทุกๆฝ่ายอย่างเรียบร้อยสมบูรณ์แบบนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายรักษาความปลอดภัย
ค่าใช้จ่ายนะครับจากการแข่งขันในครั้งนี้ ค่าตัวนักมวย ค่าถ่ายทอดสด มูลค่า สองล้านบาท ผมขออนุญาตตอบแทนบุญคุณคนใต้นะครับ อันดับแรก แล้วก็ ในอีกส่วนหนึ่งที่อยากจะเพิ่มเติม อยากจะร่วมทำบุญด้วย บริษัทพิจิตดีพร้อมกับพรรคพวกเพื่อนฝูงทั้งหมด ได้รวบรวมเงินกัน หนึ่งล้านบาทครับ ขออนุญาตครับ ครับผมก็อยากจะกราบเรียนเชิญพี่น้องชาวใต้นะครับ มาร่วมบุญร่วมกุศลในครั้งนี้พร้อมๆกัน
โอ้โห โปรโมเตอร์มวยคนดังเขาบริจาคแบบเต็มๆครับ เพื่อสมาคมชาวปักใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์พี่เฉาชาวลิตย่อมดอน คนอีสานก็อดปลื้มใจแทนลูกหลานคนปักใต้จริงๆครับ ว่ากันว่ามวยวันนี้แต่ละตัวเป็นมวยเงินแสน
เจอกับกะเพราแก้วครับผม
เป็นไงครับตั้งแต่ต่อยมวยมาเนี่ยหลายปีแล้วที่ไม่ได้เจอมวยเข่าด้วยกัน
มีไฟต์สุดท้ายที่เจอมวยเข่าอ่าได้แลกเข่ากันอยู่ครับ แต่ก่อนหน้านั้นก็เจอแต่ฝีมือล้วนๆเลยครับ
อ่า
ครับ
ได้ดูฟอร์มของตะเภาแก้วมาบ้างหรือยังครับ
ก็ดูดูตลอดครับ
เป็นไงเป็นไง
เพราะว่าน้องก็ชกศึกใหญ่ตลอดก็ มวยเข่าร้อยเปอร์เซ็นต์ดุดันด้วยครับผม
เออ
ครับ
ไม่ได้เจอมวยอย่างนี้มาเนี่ยน่าจะมีสามสี่ปีได้แล้วมั้ง
ครับผม
นะนานแล้วนะ
ครับ
พูดถึงเรื่องการฟิตซ้อมหน่อยครับเป็นไงบ้าง
ครับผมก็เริ่มฟิตซ้อมแล้วครับผมก็จากนี้ไปก็อีกประมาณสักยี่สิบวันก็ คิดว่าน่าร่างกายน่าจะสมบูรณ์เต็มที่ครับ
วันนี้นี่มาแถลงข่าวเห็นรูปร่างตัวจริงของพี่เขาแล้วเป็นไงบ้าง
เพราะพี่ก็เป็นสไตล์มวยเข่าด้วยกัน
ตรงนี้เนี่ยทางค่ายได้บอกอะไรกับเราบ้างครับ
ก็มีสอนสอนแก้ทางอยู่แล้วครับ
นะก็พยายามที่จะแก้เกมให้
ครับ
นะพูดถึงประสบการณ์เนี่ยหลังๆเราก็ผ่านมวยดีๆทั้งนั้นเลย
ครับ
นะยอดเหล็กเพชรอะไรก็เจอมาหมดแล้ว
ใช่ครับ
คิดว่าจะผ่านชูเจริญได้ไหม
ก็น่าจะผ่านครับ
นะตอนนี้นี่เข้าค่ายฟิตซ้อมเนี่ยครับ
ก็ซ้อมตั้งแต่วันที่สองเริ่มเสร็จปีใหม่ก็เข้าค่ายซ้อมเลยครับ
มวยไทยศิลปะป้องกันตัวเป็นมรดกของไทยที่เราร่วมกันอนุรักษ์การจัดมวยการกุศลวันนี้ของสมาคมชาวปักใต้เพื่อบูรณาการซ่อมแซมตัวอาคารของสมาคมเพื่อรองรับผู้คนเป็นที่พักกายพักใจครับ
ศึกมวยมหากุศลสมาคมชาวปักใต้สามัคคีครั้งนี้ บัตรท่านเช็คได้เลยครับ นั่นคือช่องทางหนึ่งที่ท่านสามารถสนับสนุนศึกมวยมหากุศลสมาคมชาวปักใต้ ในครั้งนี้
อาหารพร้อมฝ่ายสถานที่ไฟแสงสีนะครับก็ดูแลชัดเจนฝ่ายสรรหานะครับก็ตอนนี้ก็สรรหารายได้ก็กำลังทำงานที่จะหารายได้เหล่านี้มาดูแลสมาคม
แข่งขันชกมวยมหากุศลในครั้งนี้นะครับนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้กรรมการทางโปรโมเตอร์ทางผู้จัดทางโมเราพี่น้องนี่ช่วยกันเต็มที่นะครับเพื่อน่าจะได้รายได้เพื่อสมาคมครับเพื่อพี่น้องชาวใต้และพี่น้องทั่วประเทศครับไม่ว่าการศึกษาไม่ว่าการเรียนหรือว่าการช่วยเหลืออุทกภัยอุบัติเหตุต่างๆครับ
ศึกมวยมหากุศลสมาคมชาวปากใต้สามัคคีครั้งนี้นะครับไม่มีที่ไหนในประเทศไทยแล้วเปรียบโปรโมเตอร์นะครับโดยเสี่ยโบ๊ทนะครับและก็โดยปีมิตรก็ขอบคุณยินดีขอบคุณปีมิตรนะครับอีแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ นนะครับมาที่สมาคมปากใต้ได้มาอย่างที่ท่านนายกช่วยเจทั้งผ่านในคราวแล้วนะครับว่าสมาคมชาวปากใต้เรามันสุดโทรมเลยครับบรรพบุรุษสร้างไว้ให้เราเราในฐานะโลกล้านคนรุ่นใหม่ก้องเจ้าตายนะครับเราต้องมาดูแลรักษาตานุบำรุงนะครับให้ทันสมัยอยู่เสมอกับพี่น้องครับมาช่วยกันนะครับนะขอบคุณครับขอบคุณครับ เอ้
เย่ร้อยจังหู้ มวยการกุศลเพื่อพัฒนาองค์กรในวันนี้ ในช่วงหน้าครับ เราจะไปที่จังหวัดชัยภูมิ เพื่อเข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิครับ
วิ่งเทรลเมื่อกี้ที่น้ำผุดทับลาวเนี่ยคนมาเต็มเลยนะ แล้วบรรยากาศหน้าหนาวพอดีคุณชาวลิต ก็ได้บรรยากาศแล้วก็ที่ซับใหญ่เราก็เปิดทุ่งคอสมอส